ได้ยินได้ฟังและชื่นใจกันไหม อาตมาภาพเองรู้สึกว่า ซาบซึ้ง ในใจเป็นอย่างมาก เพราะความหมาย ของคำตั้งสัจจะอธิษฐานนี้ ล้วนแต่สิ่งที่มีสาระทั้งนั้น ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นแก่นสาร เป็นสิ่งที่แน่นอน สิ่งทั้งปวงในโลกเอาอะไรเป็นแก่นสารกัน มองดูสิ วันนี้ มีคนมานั่งร้องไห้ต่อหน้า หลายคนทีเดียววันนี้ จากกรุงเทพบ้าง จากจังหวัดเพชรบูรณ์บ้าง จากที่อื่นๆบ้าง หลายแห่ง มานั่งร้องไห้ต่อหน้าต่อตา เขาร้องไห้เพื่ออะไร เพราะความไม่แน่นอน อะไรมันไม่แน่นอน สิ่งทั้งปวงในโลก มันไม่มีอะไรแน่นอน นอกจากความตายเท่านั้น เรามองดูดีๆเถอะ อ่านดีๆ พระพุทธเจ้าบอกเลยว่า โภคทรัพย์สมบัติ เป็นของไม่จีรังการ เป็นของไม่แน่นอน เหมือนดังกล่าวมา ว่า มีคนมานั่งร้องไห้ ต่อหน้าวันนี้หลายคน เรื่องของเรื่องคืออะไร คือความไม่แน่นอนของเขา เบื้องต้น เขาเป็นคนร่ำรวย รวยซะจนเหลิงตัว ในเมื่อมีคนทุกข์คนจน หรือเพื่อนฝูงมีทุกข์ มาขอยืมเงินกู้ทอง ก็ยินดีสงเคราะห์ ช่วยเหลือไปช่วยเหลือมา เงินทองก็ชักจะหมด และตัวเองก็ไปทำการค้าผิดพลาด ก็เลยหมดตัว พอมันหมดตัวแล้วก็ต้องไปยืมผู้อื่นมา ก็ต้องจ่ายเช็คให้เขาไป ตัวเองก็แถมจะเข้าตารางซะด้วย เงินของตัวเองมีมากมาย แต่อยู่กับผู้อื่น คือให้เขากู้ไปนั่นเอง เวลาไปทวงถามก็บอกไม่มี แต่ไม่มีหลักฐานอะไรเลยก็ทำอะไรเขาไม่ได้ แต่ตัวเองไปกู้ยืมเงินมา ทุกบาททุกสตางค์มีหลักฐานเท่านั้น แถมยังเช็คด้วย ตารางจะต้องเข้าด้วย เสียอกเสียใจตัวเองก็ร้องไห้ อันนี้ก็ถือว่าไม่จีรังการ ไม่แน่นอน หรืออื่นๆอีกพวกเรามองเอาเอง เห็นว่าอะไรมันแน่นอนกันแน่ บางทีอยู่ตึกหลังสูงสูง เหมือนปราสาทวิมาน ตัวของตัวเองเหมือนเทพเจ้า อยู่ไปอยู่มา หนีจากตึกหลังสูงสูงนะ ไปเช่าบ้านอยู่กระต๊อบหลังเล็กๆก็มีถมไป บางคนจนแทบจะขอทาน ความพยายามดิ้นรนมี สามารถเกิดให้มั่งมีสีสุขขึ้นมา อันนี้มันก็เป็นของแปลก สารพัดทุกอย่างในโลกนี้ เอาอะไรมาเป็นสิ่งแน่นอน แม้แต่ผัวเมียอยู่ด้วยกัน มันก็ไม่แน่นะ บางทีอาจจะตายจากกันไป หรือบางทีอาจจะไม่ตาย เกิดความขัดแย้งอย่างแรง ก็อาจจะหลีกทางกันไปก็ได้ สารพัดทุกอย่างในโลก มองแล้วเอาอะไรมาเป็นแก่นสาร เอาอะไรมาเป็นแน่นอน มันไม่มีอะไรที่จะแน่นอน เงินทองปีนี้ ได้รับมาสักล้านบาท แต่เดี๋ยวประดาวเงินล้านบาทหมดไป ดิ้นรนหาใหม่ มองดูเถอะมันไม่แน่นอนสักอย่างหรอกมันเปลี่ยนไปก็เปลี่ยนมา สารพัดทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่เสื้อผ้า ของที่เราใส่มานี้ ตั้งแต่เกิดมาจนถึงปัจจุบัน มีกี่ชุดด้วยกัน ถ้าสิ่งเหล่านั้น เป็นสิ่งที่รังการถาวรแล้วไม่มีที่เก็บ แต่แล้วบัดนี้มันไปในหมด มันก็แปลไปตามสภาพของมัน มองดูให้ดีๆอ่านให้ดีๆแถมยังไม่พอ อ่านมาถึงสังขารร่างกายสิ เรานั่งกันอยู่ณสถานที่นี้เดี๋ยวนี้ ไม่รู้เมื่อไหร่ใครจะจองจากกันไป เรามองดูดีๆสิ อ่านดูดีๆมันแน่นอนที่ไหน มันไม่แน่นอนมันไม่เที่ยงแท้ สมัยก่อนยังเป็นหนุ่มเป็นสาว บัดนี้เป็นคนแก่ สมัยก่อนเป็นเด็กบัดนี้เป็นสาว เลยจากสาวก็เป็นคนแก่ เปลี่ยนสภาพไปเรื่อยๆจนถึงที่สุดก็คือตาย ไม่มีอะไรที่จะแน่นอนนอกจากตาย ตายนี่แน่นอนที่สุด ไม่มีใครจะเว้นได้ แน่นอน ไม่มีใครละสามารถจะป้องกันความตายได้ พระพุทธเจ้าจึงเทศในพระเทกรัตสูตร มีใจความว่า สิ่งทั้งปวงในโลก ย่อมเป็นของวิบัติไป หรือตายไป มนุษย์เราทั้งหลาย จะวิเศษแค่ไหน ขนาดพระราชามหากษัตริย์ ผู้มีมหิทธิเดช ก็ไม่มีความสามารถจะป้องกันความตายได้ พราหมณ์ ผู้เก่งกาจด้วยเวทมนต์ สามารถเสกสารพัดทุกอย่าง ได้สมปรารถนา ก็ไม่มีความสามารถจะเสกป้องกันพญามัจจุราชคือความตายได้ ความตายย่อมเข้าถึงเขา คนจนตลอดคนขอทาน จะเอาความจนมาเป็นสิ่งอ้างอิง เพื่อป้องกันพญามัจจุราช ไม่กิดชีวิตตัวเองก็ไม่ได้ คนกำลังเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ พ่อแม่กำลังแก่ง่อม อยากจะดูแลพ่อแม่ ให้พ่อแม่ตายซะก่อน ตัวเองถึงจะตาย จะร้องขอพญามัจจุราช พญามัจจุราชก็ไม่เว้น หรือผู้ที่กำลังรวยมีความสุข บอกว่าเกิดมามีแต่ความทุกข์บัดนี้มาเจอความสุขแล้ว ขอเสวยความสุขนี้สืบไปหน่อยเถอะ พญามัจจุราช ไม่ยอมเว้นให้เวลา จะต้องเอาทันที มองดูดีๆสังขารร่างกาย ของเราที่เรารักเราหวงแหน เขายังจะต้องจากเราอีก จะเอาอะไรมาเป็นแก่นสาร มันไม่มีอะไรทั้งสิ้น พระพุทธเจ้าบอกว่า บุญกุศลความดีนั่นแหละ เป็นสิ่งที่เป็นแก่นสารที่สุด โจรขโมยไม่ได้ ใครจะมาแย่งไม่ได้ เป็นสิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอนคือบุญกุศล แน่นอนเหลือเกิน บุญกุศลย่อมเป็นที่พึ่งพำนัก ของสัตว์ในโลกหน้า อย่าว่าโลกหน้าแม้แต่ปัจจุบัน เราก็อยู่ด้วยบุญ เรามีบุญ บุญจึงกระตุ้นในพวกเรา กล้าเสียสละมาบำเพ็ญความดีณที่นี้ ถ้าไม่มีบุญทุนเบื้องหลังแล้ว จ้างก็ไม่มา พอมองแล้ว มาไม่มีสาระ มาไม่มีประโยชน์ แต่สำหรับผู้มองคุณค่า หรืออานุภาพแห่งบุญกุศล ได้อย่างชัดเจน และผู้มีบารมีบุญกุศล เป็นสิ่งที่สร้างสมอบรมแล้ว จึงจะกระตุ้นความรู้สึก ทั้งบ้านระบบประสาทสมองจิตใจให้น้อมมา จึงกล้าเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง มาบำเพ็ญกุศลที่นี้ มองดูดีๆสิ เราอยู่ด้วยบุญ อยู่ด้วยกุศลอยู่ด้วยความดี คนบาปก็อยู่ด้วยบาป คนบุญก็อยู่ด้วยบุญ เรามองดูเถอะ อ่านให้ดีๆมองให้ดีๆประสิทธิภาพความดี ที่เราสร้างสมอบรมมาไว้แล้ว เป็นสิ่งที่มีอานุภาพเป็นยิ่งใหญ่ แต่บาปเขาก็มีอานุภาพเป็นยิ่งใหญ่เหมือนกัน ผู้ทำบาปไว้แล้ว ถึงจังหวะบาปให้โทษ ก็ไม่มีความสามารถที่จะป้องกันเขาได้เขาต้องลงโทษ จังหวะบุญกุศล อำนวยผลประโยชน์ให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีหมด ทำไมบุญกุศลจึงไม่ให้ความดีเสมอไป ก็เราเกิดมาชาติหนึ่งชาติหนึ่งเนี่ย เราไม่ได้สร้างความดีอย่างเดียวนี่ บาปเราก็ทำความดีเราก็ทำสุดแล้วแต่ผู้ที่ทำได้มากหรือน้อย บางคนอาจจะบุญมากบาปน้อย บางคนอาจจะบาปมากบุญน้อย เพราะนั้นการแสดงออกในปัจจุบัน จึงเห็นได้ชัด ถ้าผู้วิเคราะห์ เห็นได้ชัดคืออะไร ความสุขความทุกข์ ฐานะความเป็นอยู่แตกต่างกัน อันนี้เป็นอย่างนั้น บางคนก็บอกว่า ถ้าอาศัยบุญที่สร้างสมอบรมไว้ เราไม่ทำอะไรมันจะเกิดหรือไม่ บุญกุศล ไม่ได้นำพาให้เจ้าของ ผู้เป็นเจ้าของบุญนั้นขี้เกียจ ย่อมให้ขยันหมั่นเพียร จังหวะการดำเนินทุกอย่างถูกต้อง ย่อมเป็นไปเพื่อผลประโยชน์กำไร บาป หากเมื่อเข้าถึงแล้ว ยิ่งดิ้นก็ยิ่งจม ยิ่งพยายามก็ยิ่งลง มันแปลกจนเพราะนั้นขอให้พวกเรานี่ มอง ถึงอานุภาพแห่งบุญกับบาป มองให้ดีๆอันนี้เป็นสิ่งที่แปลกดีนอกนั้น พวกเราทั้งหลายมองเห็นแล้วว่า สิ่งที่แน่นอนจริงๆคืออะไรบุญกับบาป ทำบาปเอาไว้ทำบุญเอาไว้แน่นอนที่สุด เป็นของกิลังการติดตามตัวของเราแน่ ผู้สร้างสมอบรมบุญกุศลไว้ บุญกุศลย่อมเป็นสิ่งอนุคามณีติดตาม ไปสู่สุคติภพสวรรค์ หรือสูงยิ่งขึ้นไป จุติเคลื่อนจากสวรรค์ ลงมาสู่มนุษย์ต้องเกิดในตระกูลที่ดี ต้องเกิดในระหว่างที่มีพุทธศาสนาเช่นอย่างพวกเราเราเนี่ยเป็นผู้มีบุญ จึงได้เกิดในยุคคราวพุทธศาสนา และตระกูลนับถือพุทธศาสนา และประเทศที่นับถือพุทธศาสนาด้วย และตัวของตัวเองก็สามารถประคองตัวของตัวเองเข้าสู่บวรพุทธศาสนาได้ด้วย มองดูที่ มองดูให้ดีๆอ่านให้ดีๆก็แล้วกัน ถ้าไม่มีบุญ ไม่มีวาสนาไม่มีบารมีเป็นไปไม่ได้ เพราะนั้นบุญกุศลเนี่ยเป็นของแน่นอนเป็นของกิลังการ ไม่มีใครที่จะมาขโมยได้ไฟไม่ไหม้น้ำไม่ไหลน้ำไม่ท่วมเป็นสิ่งแน่นอน เป็นสิ่งอนุคามณีติดตามตัวเราแล้วอำนวยผลให้ฉะนั้น แตกต่างจาก บาปกรรม ก็เป็นสิ่งที่แน่นอนเหมือนกันผู้ใดทำบาปไปแล้ว บาปกรรมย่อมติดตามผู้นั้นไปสู่นรก เกิดมาย่อมเป็นเปรตเป็นสัตว์เดรัจฉาน เวียนไปตามภพน้อยภพใหญ่ มีความทุกข์ทรมาน พอเกิดมาเป็นมนุษย์ ก็เป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์ และอาจจะเกิดมาในยุคคราวที่ไม่มีพุทธศาสนา เพราะไม่มีบุญเป็นสื่อสัมผัส อันนี้อันนี้ก็เป็นของแน่นอนแต่แน่นอนเป็นในทางที่ชั่ว แน่นอนเป็นในทางที่ทรมานเป็นทุกข์ บุญกุศลเป็นของที่แน่นอน แน่นอนในทางที่เป็นสุข เป็นไปเพื่อวัฒนะคือความเจริญ เพราะนั้น ขอให้พวกเรามองเถอะ สิ่งใดที่แน่นอนให้รีบสะสมสิ่งนั้น สิ่งที่แน่นอนสิ่งที่เป็นประโยชน์คือบุญกุศล เพราะนั้นก็ขอให้พวกเรารีบ วันนี้ มาฟังคำสัตยาธิษฐาน ของแต่ละท่าน ซึ่งท่านพระอธิการบุญอ่าน รู้สึกมีความซาบซึ้งในใจอย่างที่สุด เพราะพวกเราได้สั่งสม สิ่งที่เป็นถาวร สิ่งที่มีคุณค่าประโยชน์อันสูงยิ่ง ไว้ให้กับตัวเองเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาสาธุการ ทุกปีทุกปีพวกเราก็พยายามทุกวันทุกคืนก็พยายาม วันพระหน้า เราก็จะได้อ่านอีกให้ฟังอีกวันพระต่อไปนู่นก็อีกจนกว่าจะจบ ก็พอดีอีกสองวันพระก็จบพอดี วันพระต่อไปนี่ก็อ่านวันพระต่อไปอีกเป็นวันออกพรรษา เราก็จะได้อ่านจนกว่าจะได้ภาวนา ให้ได้ทราบกันโดยทั่วถึงอันนี้เป็นอย่างนั้น วันนี้ ก็จะมีการจุดระเบิด คือระเบิดหิน แล้วเราจะได้สร้างวิหารบุรพาจารย์อุทิศขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพวกเราเอง และให้กับ ผู้ที่มาบำเพ็ญณที่นี้ วันนี้ การจุดระเบิดหินนั้นก็อาจจะเป็นอันตรายได้ ต่อจากนี้ไปพวกเราก็ขอให้เข้าที่ หลบไปอยู่ในมุมที่พ้นไปจากอันตรายพอต่อจากนี้ไปก็ขอให้เลิกกัน รถที่จอดอยู่ออกนี้หมดหรือยัง รถที่จอดอยู่ให้ออกนี้หมดซะนะต่อจากนี้ไปเรากราบกัน